สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศที่ดินนะคะ แปลงสวยนะคะ แปลงนี้ค่ะมีขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ อันนี้จะเป็นวิวนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ ติดถนนลาดยางทางเข้าหมู่บ้านนะคะ บ้านปากบ่องค่ะอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะ หน้าแปลงนะคะ ติดถนนค่ะ แปลงนี้ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ แปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองลำพูนนะคะ เพียง 16 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะทุกคน ถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านค่ะ เป็นวิวธรรมชาตินะคะ ท้องทุ่งนาค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นวิวหน้าบ้านค่ะ ตื่นเช้ามาทุกคนได้รับบรรยากาศความเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ และก็นะคะมีเพื่อนบ้านแล้วเรียบ